ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันในการตอบคำถามครั้งที่สามนะครับของ Payday สอง ยังมีคำถามเหลืออยู่นะครับ ก็ผมรวมมาได้อีกน่าจะประมาณสิบนะครับไปเริ่มข้อแรกเลยดีกว่า ลูกระเบิดสามลูกที่ให้มาตอนเริ่มต้นไม่ใช่ skill นะครับ แต่ว่ามาจาก ดี แอล ซี นะครับที่มีชื่อว่า Gate Weapon Pack นะครับ แต่ว่าจะเป็นเอ่อ Gate Weapon Pack หนึ่งนะครับ ไม่ใช่สองนะ เป็นเลขหนึ่งนะครับ พอซื้อ ดี แอล ซี มาปุ๊บ โหลด ดี แอล ซี เสร็จปุ๊บ ทุกครั้งที่เราเริ่มต้นเกมเนี่ย เราก็จะมีระเบิดสามลูกนะครับ พร้อมกับสามารถซื้อ Asset ได้นะครับ ก็จะเป็นกระเป๋ากระสุน ให้ใครก็ได้ในทีมนะครับ สามารถหยิบระเบิดได้อีกทั้งหมดสามลูกนะครับ รวมแล้วทั้งทีมนะ หยิบได้อีกสามลูก นั่นแหละ คำถามนี้มีเยอะมากนะครับ พี่ครับผมอัพ skill นี้กี่ขั้นดี basic หรือ Ace ดี พี่ครับผมอัพ skill นั้นกี่ขั้นดีนะครับ อย่าถามผมว่าอัพ skill ไหนกี่ขั้นนะครับ ให้ถามตัวเองว่าได้ใช้หรือเปล่า ถ้าได้ใช้ก็อัพ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องอัพครับ แค่นั้นเลย เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะได้ดูคลิปเก่าๆที่ผมเล่นเอาไว้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าผมมีกระเป๋าศพเยอะมากใช่ไหมสามารถเก็บได้เรื่อยๆนะครับ อันนั้นคือ เอ่อเป็นเรื่องปกติของ Payday ตอนก่อนอัปเดต ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี skill เนี่ยตอนนี้นะ ถ้าเราไม่มี skill อะไรเลย เราจะมีกระเป๋าศพแค่ใบเดียวนะครับ แต่ถ้าเราอัพ skill Cleaner นะครับ จนถึงระดับ Ace เนี่ย เราจะเริ่มต้นด้วยกระเป๋าศพสองใบนะครับ และเมื่อเรา อัพ skill นี้นะครับ skill นี้ของสาย Fugitive เนี่ย ระดับ basic นะครับ เราจะสามารถพกได้เพิ่มอีกใบหนึ่งเพียงแต่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ย เรายังคงมีสองใบเหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากได้ใบที่สามก็ ซื้อ Asset กระเป๋าศพนะครับ แล้วก็เข้าไปสามารถเก็บได้เลย ก็จะถือได้สามใบ skill ที่สามารถตะโกนเราชุบเพื่อนได้จากระยะไกลนะครับ คือ skill Inspire นะครับ สาย Mastermind ระดับ Ace เท่านั้นนะครับ จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการตะโกนแล้วเพื่อนจะฟื้น skill ที่ทำให้ตำรวจมาเป็นพวกเราได้เนี่ยคือ skill Joker ระดับ basic นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะ เอ่อเอาตำรวจมาเป็นพวกได้เนี่ย เราต้องสั่งให้ตำรวจตัวนั้นนั่งซะก่อนนะครับ ซึ่งก็คือ skill นี้นะครับ Dominator นะครับ เอ่อระดับ basic เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ basic อันนี้ basic ก็จะสามารถเรียกได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เก่งขึ้นก็อัพโจ๊กเกอร์เป็นระดับ Ace นะครับ ตำรวจก็จะเก่งกว่าตำรวจทั่วไปนั่นเอง วิธีการใช้ไมค์นะครับ แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีปุ่มไม่เหมือนกันนะครับ ก็มาที่ Option นะครับ เอ่อ Control แล้วก็ Edit Keys นะครับ พอเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถตั้งปุ่มได้ทั้งหมดเลยนะครับ Push to Talk นะครับ ก็คือกดเพื่อพูดนั่นเองนะครับ พอจะพูดเราก็กดค้างไว้ พอเราไม่พูดเราก็ปล่อยมือปล่อยมือนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นไอ้เครื่องหมายตัวหนอนเปลี่ยนภาษาครับ ที่อยู่ข้างๆเลขหนึ่ง ข้างล่างปุ่ม อี เอส ซี นะครับ สำหรับผมเนี่ยจะเป็นปุ่มตรงเมาส์นะครับ นิ้วโป้งนะครับ ก็คือเมาส์อันที่สี่นั่นเอง ถนัดอันไหนก็ตั้งอันนั้นนะครับ จะได้กดง่ายๆนะ ในอัปเดตปัจจุบันนะครับ เอ่อ เรายังสามารถ stealth ในด่าน Big Oil และ Fire Starter ได้ทุกวันเหมือนเหมือนปกตินะครับ เพียงแต่ว่ามันจะคุ้มเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อย่าง Big Oil เนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิม ถ้ามีเพื่อนช่วยก็จะดีขึ้นมากนะครับ ส่วนสำหรับ Fire Starter เนี่ย แนะนำว่าคือวันแรกมันสามารถ stealth ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่คุ้มเหนื่อยเลยนะครับ ไม่คุ้มเลยจริงๆ บู๊ง่ายกว่ามากนะครับ บู๊เถอะ แค่นั้นแหละ บู๊เถอะครับ ลูกซองที่สามารถเก็บเสียงได้นะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นปืนหลักอันนี้นะครับ เอ่อ Raven Shotgun นะครับ หนึ่งอัน จริงๆผมก็แนะนำอันนี้นะ ถ้าเป็นปืนหลักนะครับ คือถ้าเป็นปืนพวกอย่างเงี้ย น่าจะเก็บเสียงไม่ได้นะครับ อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้มันจะมากับ ดี แอล ซี นะครับ อย่างที่เห็นเลยก็คือเกจ Shotgun Pack นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มี ดี แอล ซี สามารถใช้ลูกซองเก็บเสียงได้นะครับ จะเป็นกระบอกนี้นะครับ สำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็น shotgun ที่ดีทีเดียวสำหรับกระบอก เอ่อ ถ้าไม่มี ดี แอล ซี นะ ผมชอบอันนี้มากที่สุดใน shotgun พื้นฐานทั้งหมดนะครับ ก็คืออันนี้ นะครับ สามารถเก็บเสียงได้เหมือนกันนะครับ ก่อนหน้าที่ ดี แอล ซี เอ่อ shotgun จะมาเนี่ย ผมก็ใช้อันนี้แหละเก็บเสียง วิธีการเปลี่ยนกระสุนลูกซองนะครับ เอ่อ เข้ามาในนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมีให้เลือกเลยนะครับ เท่าที่เห็น นะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนะครับ สองอันนี้มันจะซ้ำกันนะ สี่ แบบนะครับ สำหรับคนที่ไม่มี ดี แอล ซี น่าจะมีแค่แบบเดียวนะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย ปกติแล้วผมบอกแล้วผมไม่ใช้กระสุน ไม่ ไม่มีการเปลี่ยนกระสุนเลย เพราะว่าลูกซองที่เหมาะสำหรับการ stealth ในความคิดผมคือกระสุนปกตินั่นแหละครับ เพราะว่าเป็นกระสุนแบบเดียวที่ยิงแล้วศัตรูจะกระเด็นนะครับ ซึ่งมีประโยชน์ในการ stealth แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยก็แล้วกัน กระสุนแต่ละอันเป็นยังไงบ้างละกันนะครับ โอเค สำหรับอันแรกนะครับ ผมไม่เคยใช้เลย ถ้าข้อมูลผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ก็โจมตีแรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นบวกสิบห้านะครับ แต่ว่าพกได้น้อยลง สิบสาม นัด อันนี้ ยิงแล้ว stun ศัตรูได้นะครับ เท่านั้นเอง ก็ stun ได้นะครับ แต่ว่าเสีย accuracy พอสมควรเหมือนกัน ก็คือกระสุนจะกระจายมากขึ้นนะครับ อ่ากระสุนอันนี้นะครับ เหมาะสำหรับการโจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็เจาะเกราะด้วย คำว่าระยะไกลเนี่ยอย่าไปคาดหวังกับมันมากนะ เพราะว่าคำว่า shotgun มันหมายมันหมายถึงปืนที่เราใช้ยิงในระยะสั้นอยู่แล้วนะครับ ยิงระยะไกลยังไงมันก็ห่วยนะครับ ก็หวังผลกับการเจาะเกราะก็แล้วกันนะ ถ้างั้น อันสุดท้ายนะครับ ทะลุนั่นเองนะครับ ก็สามารถทะลุ เอ่อ body armor ได้นะครับ ทะลุศัตรูได้ ทะลุโล่ได้ ทะลุกำแพงได้นะครับ ก็ อาจจะใช้พกแทน sniper ได้ในบางกรณี เพราะว่า sniper มัน concealment มันต่ำนะครับ แค่นั้นแหละ โอเค จบกันไปกับคำถามรอบนี้นะครับ จะเห็นว่ามันไม่ไม่ถึงสิบนะครับ เพราะว่าเอ่อผมเอาคำถามบางอันมาตอบรวมกันไปเลยนะครับ มันก็จะเหลือข้อน้อยลงเนาะ แต่คิดว่าน่าจะ เข้าใจนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าหากว่าใครสงสัยอะไรเพิ่มก็เขียนเอาไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิม พอมันประมาณสิบเมื่อไหร่นะ ประมาณแปด เก้า สิบ ประมาณเนี้ย ผมก็จะเอามารวมตอบอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะ เอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ